เลี้ยงที่แรกหนึ่งก็มาเทละกล่อง สมัยตะกี้ม่อนบ้านแพงปานนี้เขาก็ได้กล่องละหมื่นสองเพิ่นเพิ่นก็หักลูกม่อนเขาไปกล่องละพันเนาะเป็นเหลือนั่นก็เป็นของเขาเขาก็ว่าเขาได้เงินดีบัดนี้เขาเอามาเขาก็ไปบำรุงสวนม่อนดีเขาก็ไปซื้อปุ๋ยซะสอบหนึ่งซื้อยาทายาซะจากสองจะลอดไม่แต่ดูแลสวนมอนเขาอีก คือภายในเดือนนั่นน่ะเงินหมื่นน่ะเขาก็หักไปซะ สองพันสามพันสินั่นก็เป็นของเขาเขาก็เลยมันก็ว่าเขาได้เงิน รู้สึกดีใจแล้วว่าเขาได้เงินเดือน <laughs> ก็เลยขยายหลังนี่ก็มาเลี้ยงซ้อนรุ่นบัดนะมันก็ถือว่าได้เงินได้เงินดี สู้เดียนสู้เดียนสู้เดียนของเขาน่ะสี่หมื่นตัวกล่องหนึ่งน่ะสี่หมื่นตัวเขาเลี้ยงไปเลยสี่หมื่นตัวน่ะเวลาโตใหญ่ออกมาเขาก็สิได้หกสิบกิโลต่อกองก็อยู่กับเขาเลี้ยงเอาใบมอนให้มันกินนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เนาะมันแพงโลละสองร้อยห้าสิบขันต่ำเขาเปียกลังดียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองขึ้นไปมันก็จะเพิ่มขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ตามที่สันไปขายสันสันก็ได้เปียกลังยี่สิบสองก็ได้โลละสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท แต่ว่าการขายของเขาน่ะมันก็จะมีคนละล็อกเนาะขายวันที่หกกับวันที่ยี่สิบเจ็ดของทุกเดือน อันนี้หลังไงเดือนละหกหมื่นหกพันหลังนั่นน่ะก็สิได้สี่หมื่นสองพันคือซ้อนรุ่นน่ะเดือนเดือนเดือนเดียวน่ะ